Test โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมในกล้องตัวนี้นานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> วันนี้ผมอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างนะครับคนดูคือผมเล่นเกมเบื่อไงวันนี้ cast Free Fire เบื่อ ก็อยากจะมาทำคอนเทนต์อ่อมอันนี้ก็คนก็น่าจะทำเยอะแล้ว แต่ผมอยากจะทำคือวันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดคลิปยังไงให้ดังนะครับ ก็คือเปิดคลิปเป็นคนดังนั่นแหละไปเริ่มดูกันเลยว่าคนแรกจะเป็นใครนะครับคนดู
ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับท่านผู้ชมผมมีอะไรมาบอกนะ ผมทำไฮไลท์และก็การท้า war clan เนี่ย ที่ช่องของ พี ดี Giant Bear นะครับผมอันนี้เป็นช่องสำรองหรือว่าช่อง clan ของผมนั่นเองนะครับคนดูสำหรับใครที่อยาก กดติดตามเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่ชอบไฮไลท์หรือว่าชอบการ war clan ของผมก็มาติดตามกันนะครับขอบคุณครับ
ไอ้พวกโง่ ถ้ามึงไม่อยากตาย กดไลค์กด subscribe ยัง กดยังไอ้สัตว์หึหึ กดยัง มึงกดยังหึ แม่ มีลูกไอ้สัตว์ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ซี จี จี โอ้โห วันนี้พี่ก็ <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire วันนี้พี่หนึ่งสี่หนึ่งสองเนี่ยก็จะมารีวิว skin ปืนใหม่นะครับ สวัสดีครับมาดูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโนบีนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเองบีเก้าสิบโลตัวเท่าวัว โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมลูเปอร์ซีจีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด Free Fire อีกแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะครับ กดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์นะครับ ไม่งั้นถ้าคนที่ไม่กดเดี๋ยวผมขอให้ไม่ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เค ที แซด ที วี นะครับผมคือวันนี้ผมไปเป็นทหารมาเนี่ยผมก็จะทำการมาต่อยหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับคุณดูนะโอเคไปดูกันว่าหนึ่งสี่หนึ่งสองเนี่ยจะหลับหรือว่าจะตายหรือเปล่านะครับคุณดูนะ โอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมวันนี้ผมก็จะไปกิน เอ็ม เค นะครับผมแล้วผมก็ไม่จ่ายตังค์นะครับผมผมก็จะใช้ให้เพื่อนจ่ายตังค์นะครับผม สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ แอนนี่นะคะ
คนอื่นอะ
จำไม่ได้
ก็คนนี้จำแม่นเหลือเกินไง